กรณีของบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นไทยคมนั่นเองฮะวันนี้ล่าสุดอยู่ที่ สิบสองบาทสี่สิบนะฮะบวกมาอีก สิบ ตังค์ก็มาอีกช่องหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับต่อเนื่องมาเป็นวันที่สามแล้วนะสำหรับไทยคมแต่ว่ามันก็มีประเด็นข่าวที่เมื่อวานก็ได้มีการสนทนากับทาง
อืมครับครับ
ซี อี โอ ของทางไทยคมคุณปฐมภพสุวรรณสิรินะครับก็มีหลากหลายประเด็นนะครับแต่ว่าไฮไลท์สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับที่เสริมจากเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของดาวเทียมไทยคม สิบเอ็ด เมื่อวานเนี่ย ทาง คุณปฐมภพเองก็พูด แตะๆไว้นิดหนึ่งนะในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดของเราเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าไปสอบถามเพิ่มเติมก็ปรากฏว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะมีการยิงไทยคม สิบ นะฮะซึ่งเป็นดวงใหญ่ดวงหนึ่งนะฮะขึ้นไปก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแผนต่อไปก็คือจะยิงดาวเทียมไทยคม สิบเอ็ด ต่อเนื่องเลยนะ
อืม ครับ
ในปี สองพัน ยี่สิบแปด นะครับอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าดาวเทียมที่ว่าเนี่ยนะครับดาวเทียมไทยคม สิบเอ็ด เนี่ยขนาด ของเขาเนี่ยฮะขนาดใหญ่เนี่ยไม่แพ้กับดาวเทียมไทยคม สิบ เลย
อืม
นะครับแล้วก็ มูลค่าของการลงทุนเนี่ยฮะประมาณ หมื่น ล้านก็ใกล้เคียงกับไทยคม สิบ ที่มูลค่าก็ประมาณหมื่นกว่าล้านเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็มีแผนที่จะยิงก็เท่ากับว่าในปี สองพัน สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด เนี่ยก็จะมีดาวเทียมขึ้นไปสองดวงใหญ่ๆนะฮะของตัวของไทยคมนะครับคือไทยคม สิบ และก็ไทยคม สิบเอ็ด แล้วก็ระหว่างนั้นมันก็จะมีไทยคมดวงเล็กๆอื่นๆที่เขาจะมาเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าในช่วงปี สองพัน สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับหรือว่า สองพันยี่สิบแปด เนี่ย ผลประกอบการของไทยคมน่าจะเติบโตก้าวกระโดดเลยนะฮะจากตัวของฐานลูกค้าโดยเฉพาะไทยคม
ครับครับ
สิบ เนี่ยตอนนี้เขามีลูกค้า ที่ มีการเซ็นสัญญาซื้อเขาเรียกพื้นที่นะฮะ bandwidth ในในในดาวเทียมนะครึ่งดวงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิงขึ้นเมื่อไหร่ก็จะเป็นการรับรู้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าติดตามนะครับแล้วก็ถ้ามันใกล้อีกนิดหนึ่งฮะโอเคปี
อืมครับผม
สองพันยี่สิบเจ็ด ไกลไปปีนี้นะครับทางไทยคมเองโดยคุณปฐมภพก็บอกว่า จะเติบโตนะครับจากปีที่แล้วไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะปีที่แล้วก็ถือว่ามีรายได้และกำไรก็เติบโตค่อนข้างอย่างมีนัยสำคัญนะครับและที่สำคัญคือ
ครับผมครับ
หมุดหมายของไทยคมก็คือเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านเรานี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็อีกตลาดหนึ่งน่าสนใจก็คืออินเดียนะฮะที่ทางไทยคมเองมองว่าเป็นโอกาสนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของอินเดียกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็จำนวนของ ประชากรเยอะ
ครับครับครับ
นะฮะไม่เหมาะกับการเดินสายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ดาวเทียมในแง่ของการขยายพวกบอร์ดแบนอะไรต่างๆเช่นเช่นเดียวกับอินโดนีเซียแล้วก็ตรงฟิลิปปินส์ซึ่งภูมิภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาเป็นเกาะแก่งไม่เหมาะกับการเดินสาย
อืม อืม ครับผม ครับอื
มันเหมาะกับการใช้ดาวเทียมตรงนี้ก็คือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดาวเทียมมองตัวของไทยคมเองก็มองว่าน่าสนใจและก็เป็นจุดที่
ม
เป็นเป้าหมายหลักนะในแง่ของฐานลูกค้าของไทยคมในอนาคตเพราะว่าตอนนี้การใช้
ครับ
อินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับแล้วก็มีเรื่อง เอ ไอ อะไรต่างๆเข้ามานะครับและก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานที่ทำให้ราคาหุ้นไทยคมเนี่ยปรับตัวขึ้นดีนะคุณท้าชัย
ครับผมครับ
ก็คือเรื่องที่สปป.ลาวนะครับหลังจากที่รัฐบาลสปป.ลาวนะครับมีคำสั่งปรับราคาขายปลีกแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตในสปป.ลาวเนี่ยขึ้นอีก
อืม ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นก็ถือว่า ตัวของไทยคมได้ประโยชน์ตรงที่ว่าไทยคมเองนะครับมีการลงทุนในลาวเทเลคอมนะครับถือหุ้นอยู่ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับผม
อันนี้ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าปกตินะคุณนายชัยถ้าเป็นบ้านเราอะแพ็กเกจอะบางคนอาจจะประมาณ พันห้าร้อย อะตีกลมๆนะต่อเดือน
อืมครับผม
อ่ะฮะแต่ปรากฏว่าที่สปป.ลาวเนี่ยเขามีการประกาศให้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
อ่า แล้วก็เมื่อวานนี้เราได้สนทนากับคุณปฐมภพบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าดูจากเบื้องต้นนะฮะจากประมาณสัก หนึ่งพัน กีบเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมา ประมาณสักอาจจะกลายเป็น สองพัน กีบเลยนะ
อืมครับ
ก็คือเพิ่มขึ้นอาจจะเท่าตัวในแง่ของแพ็กเกจนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ทั้งหมดทุกรายนะที่เขามีสองล้านห้าเนี่ยนะฮะสองล้านห้าแสนกว่ารายนะครับแต่ว่าประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการปรับตัวขึ้นก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับตัวของไทยคมในแง่ของการรับรู้ส่วนแบ่งรายได้และกำไรจากลาวเทเลคอมในฐานะผู้ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่านี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เอามา เขาเรียกว่ามาย้ำ <laughs> รวบรวมให้อีกทีนะครับว่าประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของไทยคมที่จะยิงสองดวงในช่วงของอีกประมาณสัก สามสี่ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสปป.ลาวปีนี้จะมีในแง่ของกำไรเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับอันนี้สำหรับไทยคมนะครับ
ครับผมปัจจุ ปัจจุบันที่ไทยคมเขาเขามี
ครับ
ดาวเทียมอยู่สักกี่ดวงได้ห้าหกดวงได้ไหม
ตอนนี้มีสี่ดวง
สี่ดวงใช่ไหมสี่ดวงไงใช่ไหม
อ่ามันจะมีไทยคมเจ็ดไทยคมแปดเนี่ยเป็นดาวเทียมที่เขาได้ใบอนุญาตเป็นไลเซนส์นะ
อืมครับ อืมครับครับ
แล้วก็ไอช่วงระหว่างที่เขารอยิงไทยคมสิบเนี่ยเขาก็ไปดึงไทยคมสี่กับไทยคมหกซึ่งตอนนี้เป็นของ
อืม
เอ็น ที ที่มันหมดสัมปทานไป
ครับ ครับ
ก็เอาตรงนั้นมาใช้
ครับ
อ่าก็คือเอาง่ายๆคือ เอาเช่าเบื้องต้นนะฮะเอามาใช้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าให้บริการก่อนระหว่างที่รอ
อืมครับผม ครับ
ไทยคมสิบ
ครับ
อ่าอันนี้ก็สี่ดวงตอนนี้ที่มีอยู่นะครับแล้วก็เมื่อวานที่ทางคุณปฐมภพนะฮะ
อืม
ซี อี โอ ของทางไทยคมก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีอีกสองดวงที่อาจจะ
อืม
อันหนึ่งก็คือเช่ามาก่อน
ครับครับ
แล้วก็มาเพราะว่าวงจรเขามีอยู่แล้วนะฮะแต่ก็ก็จะมีลงอาจจะดวงไม่ใหญ่มากนะครับอีกสองดวงที่จะ
ครับ ครับ ครับผมอืม
เอามาวิ่งในวงโคจรที่ไทยคมเขาได้ได้
อืม
ได้ได้รับใบอนุญาตไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในแง่ของการ
ครับครับ
support เบื้องต้นสำหรับฐานลูกค้าของไทยคมที่มีอยู่ปัจจุบันก่อนนะครับ
ครับผมครับ
นะ
ส่วนเอ๊ะบอกเอ๊ะแล้วดาวเทียมก่อนหน้านี้ก็อาจจะหมดอายุการใช้งานเขาก็จะปล่อยให้ร่วงไป
ครับ อืม อ่าก็คือก็คือมันมีมันมีสองดวงที่อันอื่นเนี่ยหมดนะ
ใช่ไหมนะ อืมอืมอืม
ไอหนึ่งไทยคมหนึ่งไทยคมสองไทยคมสามนั้นก็หมดไปละอันนั้นก็ก็ก็ปล่อยทิ้งเป็นขยะไปแต่ว่ามันมีสี่กับหกซึ่งหมดสัมปทานเมื่อสัก
ครับ ครับครับ ครับผม
สองสามปีที่แล้ว
อืมครับ
ซึ่ง asset ตรงนี้มันจะตกเป็นของ เอ็น ที ในฐานะผู้ให้สัมปทานใช่ป่ะฮะ
อืม ครับครับ
แล้วก็ เอ็น ที เขาก็ด้วยด้วยความที่ด้วยความเป็น เอ็น ที นะฮะ
อืม
ก็คือในแง่ของความถนัดในเชิงของดาวเทียมไม่ถนัดไทยคมก็ไปเช่ามาก่อน
ครับ อืม
เอาสี่กับหกมาใช้ก่อน
ครับ
นะฮะแล้วก็บริการไปแล้วก็ของไทยคมเองเขามีเจ็ดกับแปด
ครับครับ
ซึ่งเขาเป็นใบอนุญาตอยู่
ครับผมอืม
นะก็มีสี่ดวงขณะนี้นั่นเองนะครับ
ผมเคยไปนั่งอ่านข้อมูลดูเขาบอกว่าความเร็วของดาวเทียมเนี่ยเวลาเขาแบบหมุนไปรอบๆนะมันเร็วมากเลยนะ
ครับ อืม ครับ นั่นน่ะสิ
โอ้มันแบบมันเร็วแบบเร็วแบบ
ขับไม่ดีนี่หลุดวงโคจรไม่ได้นะ
อืม
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าการขับดาวเทียมเนี่ยหรือการก็เรียกการควบคุมดาวเทียมเนี่ยผมว่ามันไม่แพ้ผมว่ามันมันยากกว่าไอ้พวกรถไฟฟ้าอีกนะ
ครับครับ โอ้โห
รถไฟฟ้าเราเห็นเขาเอ๊ะมันก็วิ่งเส้นอยู่นั่นแหละแต่จริงๆเขาต้องอบรมเยอะนะ
อืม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  อ่าอ่าอ่าใช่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 ครับ
ต้องผ่าน license มาเยอะนะครับอันนี้ก็ในส่วนของไทยคมนะครับ